รัชทายาทถูกท่านฆ่าจริงเหรอ
ในวังลือกันว่าอ๋องหลงสิ้นพระชนด้วยฝีมือข้า เหตุใดจึงต้องถามให้มากความอีก
แต่ข้ารู้สึกว่าความจริงต้องไม่เป็นเช่นนี้แน่
ด้วยเหตุใด
เพราะท่านหน้าตาหล่อเหลายังไงล่ะ ท่านที่ดูดีมีคุณธรรมเช่นนี้เพียงมองก็รู้ว่าไม่ใช่คนเลว โถ่เอ้ยความจริงแล้วง่ายมาก ท่านเป็นคนฉลาดก็ไม่น่าจะสิ้นเปลืองเวลาทำเรื่องโง่ๆที่เกินจำเป็น หากท่านมีความคิดจะเปลี่ยนตัวฮ่องเต้จริง เมื่อเริ่มต้นก็ไม่น่าสิ้นเปลืองความคิดขโมยตัวอ๋องหลงออกมา ท่านก็แค่ฆ่าพระองค์เงียบๆไปเสีย จากนั้นก็ป้ายความผิดให้ฮองเฮา ดังนั้น ย่อมไม่ใช่ท่านเป็นคนฆ่าหรอก
ไท่เฟยเหมือนจะเข้าใจข้าจริงๆ
แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่ข้าไม่เข้าใจ ท่านกับอ๋องหลงไม่ใช่ทั้งมิตรและศัตรู อีกทั้งตัวท่านนี้ก็ดูไม่เหมือนคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว แต่เหตุใด ถึงได้สนใจการสิ้นพระชนของอ๋องหลงในครั้งนี้นัก อ๋อ ข้าเข้าใจละ เพราะในใจของท่านมีความละอาย ท่านเคยพูดไว้ว่าจะปกป้องเขา แต่ว่าสุดท้ายกลับทำไม่ได้ ที่จริงชีวิตคนเราเนี่ยมีเรื่องที่ขัดความปรารถนาอยู่มาก แม้มีตำแหน่งสูงมากอำนาจเช่นท่าน ก็ยังมีช่วงที่ไม่สามารถทำอะไรได้ ท่านก็เป็นเพียงคนธรรมดาไม่ใช่พระโพธิสัตว์ หากคิดว่าทุกสิ่งล้วนอยู่ในกำมือ นั่นคือความยโสแบบหนึ่ง เป็นโรคจิต ต้องรักษา
ไท่เฟยด่าข้าเป็นโรคจิตเหรอ
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะ ผู้คุมตาประทับเซียวเป็นคนดีมาก ข้ากำลังปลอบท่านอยู่ ท่านได้รับความไม่เป็นธรรม ข้าแค่ทนดูไม่ได้
ทั่วทั้งต้าเย่ล้วนมองข้าเป็นคนชั่วช้า คนบนโลกล้วนเกลียดชังข้า รังเกียจข้า ดูถูกข้า คนอย่างข้านี้ อีกหลายร้อยปีจากนี้จะทิ้งไว้เพียงชื่อเสียงเลวทรามชั่วกาล มีเพียงแต่ท่าน ที่เอ่ยปากว่าเป็นคนดี
ผู้คุมตาเซียว ข้าจะพาไปที่หนึ่ง ไปเถอะ